ครับ
ครับผม
วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมอะไรนะครับเก่งครับ
ปั่นไปปลาปูปลา
ปั่นปล่อยปลาปลูกป่าครับพูดเร็วๆครับ
ปั่น ปั่นไปปลาปูปลา
เอาใหม่ครับไม่ผ่านครับ
ปั่น ปั่นปั่นปั่นปล่อยปลาปลูกป่าปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
โอเคครับ
พูดยากมากครับ
เอาลองดูหน่อยครับ
เร็ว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 
ปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
ปลาไปตั้ง
ปั่นไหนปล่อยปลาปลูกป่า
เร็ว
ปั่นปล่อยปลาปลูกปลา
เร็วอีก <laughs> นี่เรามาหลายคนครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เปิ้ล
ปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
ไม่ได้ช้า มาใกล้ๆหน่อยมา ตูน มาเร็ว ปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
ปั่นปล่อยปลาปลูกปลา
<laughs> เล็ก
ปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
อย่านั่นนะปั่นปล่อยปลาปลูกป่าเลยแล้วเร็ว อย่าเว้นอย่าเว้น เร็ว <laughs> เราอยู่กันที่วัดแหลมพ้อครับ
อะไรวะ
วัดแหลมพ้อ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 
ฮะมาปั่นจักรยานอยู่
มันปั่นรอบหมุนรอบได้เหรอ
ใช่ครับ
เอามาดิเก่ง ปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
ปั่นปล่อยปลาปูปลา ปั่น ปั่นปล่อยปลาปูปลาปั่นปล่อยปลา
เออโอเค
ปลาปูปั่นปล่อยปลาปลูกป่า
เออโอเคครับพอแล้วครับ
อ่าภาษาไทยดีครับเกรดสี่พิมพ์นิยม
นะ ระนองเยอะยองเยอะยา
ละนองละยองยะลาละนองยะลา
โอเค ไม่ได้แล้วพอแล้วพอแล้ว